เอ๊ะ
เออ ถูกอยู่เด้อ แต่บ่ลง
อัดแน่นๆครับอัดแน่นๆเลย
โอ๊ย
ขอโทษ
เริ่มร้อนแล้วอยาก
อ่ายิงเลยครับบัดนี้
อลิสยิงไหมคะอลิสยิงไหมคะอลิสยิงไหมคะลูก
เออ
ถ้าอัดแน่นๆมันจะลงครับถ้าอัดแน่นๆมันจะลง
เออ โอ้ เยี่ยมเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ถูกเดะแต่บ่ลงซื่อๆ
คือใช่แต่แต่ต้องอัดให้แน่นๆมันคอยพวก
โอ้ แม่นแท้
อย่ามาบอกพ่อ
จอเข้าไป
โอ้โอ้ยิงมือเดียวก็ได้เนาะ
ข้ามไปเลยได้บ่
เอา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 ตัวคู่กันแม่ที่ยิงลงแล้วไหมครับ
เออ มันถูกอยู่เดะ
มันสิลงทุกลูกเลยตัวทางกันไปน่ะ
เทคนิคในการยิงอยู่นะ
ครับเทคนิคในการยิงมันจะเป็นสั้น
เออ
ถ้าข่อยยังเก็บมือเอา
เออ
อ่า
ยิงปะ
เริ่มแม่เลย
เห็นแรงหลาย
เริ่มไม่หลบแล้ว
ต้องได้กี่ตัวคะ
นะครับ มันจะมีแต่สิบห้าตัวยี่ห้าตัวหกสิบตัว
หน่อยก็ได้ที่หาตัว
โอ้
พอชื่อพ้นหล่นลงมาบ่ได้มาเลือกเป้าหมายแล้วมาเลือกเป้าหมายแล้วโอ้ย
ซื้อเอาดีกว่ามั้ง ตัวเท่าไหร่ตัวไหนนะครับ
กินอะไรลูก
โลกคือการแต่อุ้งเอา
เออ เออเพิ่น
โตแม่ขอถ่ายถ่ายรูปหน่อยถ่ายได้ค่ะแม่ ถ่ายได้ค่ะคุณแม่ยืนแม่ยืนตรงนี้ได้เลย
เอาบัตรที่นี่ลุงขอทายน้ำแน่เอาทายเอาน้ำเออ
แม่ยาย ตอนน้อยๆนึงละเห็นแต่ในโทรทัศน์ ฟิวเด้อมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งมันไปบอกเขาพูดเนี้ยว่าอยากตายแท้ๆตัวของผู้ใดอยากตาย
เอาติดตามมาตลอด
ตามมาตลอด
FC FC
เพิ่นอยากตายเพิ่นบอกกล้าเพิ่นเพิ่นเอาเขามาอ้าง
หาไปพอชิตา พอนี่ครบอยู่นี่
แต่ว่าแต่เขาบ่บอกก็บ่
ไปแล้วเตี๋ย
ยอมแพ้แล้วติพ่อ
โอ้
พอนอน โอ้ยมาบ้านเฮาลังเจียเนาะใกล้ๆนึง มันยังอันนี้
บู
พูดแล้ว
ทำอะไรนะลูก
FC ครับ
มา
FC ใครครับ
FC ใครบอกก่อน
ใครวะ
FC พี่อุ๋งอิงแต่เดินมาจับมือ
แล้วพี่อุ๋งอิงคนไหน
เมื่อกี้ก็ยังประจำมือแม่พี่
ผมจำไม่ได้ครับ เกม
หัว
บนเนียนไปเรียนมาใหม่
ขับมากัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอเค คือเก่าเอ้ยพูดหน่อยน้อง
เบิ่งหัวเบิ่งหัวล้อ
หมูในหูได้ที่ไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิงเนี่ยหมูในหู
เร็วเร็วๆมันสิหมดเวลาก่อนแล้ว
สวัสดีครับ รู้จักสวัสดีครับพ่อมไปแล้วครับสวัสดีครับสัน
เดี๋ยวเบิ่งหน้าหมูเออหมูถึงหมูแกงนะ
หัวล้อ ให้ผู้หญิงพี่อุ๋งอิงเล่นน้ำได้ลูก
ไอ้บอลนอนเลยน้ำแน่
ถึงหมูแกงนะคือเจ
นี่ยางมาจะไปจับมือแม่
ขอจับมือหนะครับสัน
จะเอามือไปหาแม่ขอจับมือนะครับ
อืม
ผม FC ครับเดี๋ยว
ประมาณว่าหมูว่ามึงกล้าบ่มึงกล้าไปขอจับมือเลยเพิ่นบ่จังซี่นะก็เลยว่ากล้า
เออ เออ
ก็เลยมาหมูหายังต้องว่ากล้าไว้ก่อนเด้
จ้า
แต่ว่า
ญาติหมู่บ่เล่นน้ำเนาะ
แม่นยานหมูบ่เล่นนำ
แล้วคือพูดยังไงเด็กน้อยที่มันพักกันเออว่าว่าอยู่ทางหนาเห็นมันยืนซ้อมอยู่นั่นเนาะบางทีไม่รู้เรื่องอีกอะ <coughs> ให้ปะ
โดนแกล้ง
ได้ปะได้บ่จริงเลยฮะมันเห็นหน้าลาคือพร้อมเลย
ได้อยู่เฮ็ดหน้าตาตลกพร้อม
แต่ว่าอีนางอันนี้ต้องมีกระปอมอยู่ด้วยนะเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ขายบัตรค่ะ พักสมอง
ป๊าป๊าต้องเติมกระปอมให้นะ
รีแลกซ์
แล้วรถ
พ่อสิประมูลนั่นเฮล่ะวันนี้
ฮะ
ประมูลผ้าบาทหลาบอ
เฮ็ดไปรถปืนมาพูดหลายกันเปิดประมูล
เปิดประมูลบ่
เออ
แต่ว่าสิอันงานไปหาเจ้าภาพส้มตำไปขอ
ขอโอ้สิไปขอส้มตำบ้านเจ้าภาพ
นี่ไงมีขายอยู่
บ่กิน
อยากกินของเจ้าภาพแม่นบ่
อยากกินของเจ้าภาพ
ของฟรี
ฮะ
ของฟรีอยู่เฮียนเฮากับมีลูก
บ่กินบ่รอดใจ
บ่ อยู่บ้านเราก็บ่กิน ซื้อบักกอตลาดมา
เออพอก็บ่จับ
โอ้จนเขาจำจน
เฮากินผู้เดียวจนเบิดล่ะ
พี่หมอนมาตำเองพร้อม
จนปูกับยา
โอ้สวยแล้ว
เอาไปว่าหลาบ้านตื่นที่สัน
ปูไม่กิน เออ
หลาบ่ทันตื่น
สวยแล้ว
เราไปเยี่ยวกันนะ
บ่แม่นหลาตื่นแล้ว
เราไปเยี่ยวกันนะ
ครับ ครับผมหลาไล่สดมั้ง
ตื่นแล้ว
แต่แม่หน่อยก็บ่ทันได้ออกมาเด้ตอนนั้นสงสัยอีหลาอาบน้ำ
มาได้เลยค่ะ วันนี้ชมฟรีค่ะ
อัพไม่ได้เลยสัญญาณ
มี Wi-Fi บ่
อาบไม่ได้เหรอ
บ่ คือบ่ไปขอ Wi-Fi แหน่
ไฟฟ้าอยู่บ้านหลังไหมพี่บ้านหลังนั้น
บ่ได้ ไกลบ่
บ่ไกลคืออยู่ข้างเวทีนั่นแหละ
ส่งให้แหน่ ส่งให้แหน่
ต้องไปนู่น ผมก็ไปอัพเป็นกิโลนั่นแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาเห็น Wi-Fi อยู่ตรงเนี้ย
เหรอ ขอเพิ่นแล้วติ มื้อนี้คลิปอาจจะช้าแหน่ค่ะ เพราะว่าบ่มีสัญญาณเลย
อ่าอันของมูซาของพี่มอนกับพ่อกันไหมมืออื่นบ่เป็นหยัง
ไม่มีสัญญาณเลย
ให้มือนี้ลงมืออื่นก็เก่านั่นล่ะ
โหลดยากมาก คันนั้นพ่อนนท์มาแล้ว แฮ่งดึกไปนี่แฮ่งสิแล้วโลด
เธอว่างไหมเธอนั่งเล่นกับเราหน่อย
นั่งเล่นไม่ได้ต้องนั่งถ่ายคลิปเลย
แต่ไทยที่ล่ะ
อ้าว จะมาชวนผู้ชายนั่งเล่นอะไร เธอเป็นผู้หญิง เดี๋ยวคอนวอยเราจะร้องไห้ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด
นี่ไงเราจะพาเขาแต่งรูปอุ๋งหญิงนี่ไง
อ๋อ โอเคไหนนะ
มันเป็นเวียกเป็นงานนะนี่ไม่ใช่ว่าเราชวนเธอนั่งจูจีเฉยๆนะ
อ๋
เราเป็นเวียกเป็นงาน
จูจีไปได้ว่าเป็นอย่าง
อ
บอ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 
อ๋อ
โอจี
บอบอเขาในหัวใจเขามีไอสเตฟานตอนนี้
มัน มันเป็นกะเทย มันไปนำยายพวงดู๋หลาย
พี่อ่านอยู่พี่อ่านอยู่แม่บี
กับพ่อใหญ่กานต์ชัย
เอาบอกกันใช้ไปงาน
พ่อกานต์ชัยไปงานวงสองลูก
เอาไปงานวงสองครับ
พี่เบนซ์เอาไปรูดในแอปไหมหรือว่าพี่เบนซ์เอาไปแต่งในคอม
เอารุ่นในแอป
รูดในแอป
แต่ว่าถ้าหนาเวทีอ่ะผมผมลงเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลามาแต่งหมายถึงถ้าหน้าเวที
หมายถึงว่าก็ real time
อุ๊ย ขอโทษ
แม่น
โอ้มันเหลียวโพดเห็นว่าก็ได้
แต่ว่า
มันต้องรูด
มันได้
ไอ้บอกอยู่ว่าโจบอกเอาความเร็วเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยเอามาแต่งรูดในอันนี้
รูดในรีมินิใช่ไหม
รีมินิ อ่า
อืมแขนสีแดงมาแล้ว
รูดในรีมินิมันจะติดเหลืองนะ
ติดเหลืองออกเหลืองๆใช่ไหม
ใช่ คุณต้อง
เป็นหยังอะ
คุณต้องปรับเป็นไม่ไม่เอาฟิลเตอร์ของมัน
ติดเหลือง
สมมุติว่า
พี่หมอนรูดรูดแบบไหน
สมมติว่าปรับใช่ไหม
เสียรายเดือนบอก
เสีย เสีย
เดือนเท่าไหร่
รายอาทิตย์
อะไรอะ
อาทิตย์ละ
อะไรอะ
สามสิบเก้าหรือเปล่าสามสิบเก้าหรือว่า
อ้าว ได้ของเล่นมาแล้ว
รูดใช่ไหม ปกติมันจะมีสีตรงนี้อันที่สอง
อ้าพอฮักซื้ออันนี้มา
ส่งส่งให้ในกลุ่มด้วยหน่อย
พอฮักอชิตะ
มันจะเป็นสีนี้
บ่ฮักอาชิตะ
อ๋อมันออกเหลือง
ใช่ มันตรงเหลือง
อิหยังสิซื้ออชิตะ
แล้วหมอดีจะหมอดีจะปิดการใช้งานไว้
ซื้อโลกเลาแม่นบ่อาชิตะน่ะ
ไม่ให้มันมีสี เพราะว่าถ้ามันมีมันมันจะเป็นติดเหลือง
กระตุกชอบเนาะ
จริงๆรูดสีธรรมชาติ
ถ่ายรูปไหมคะ
อืมรูดไป
ถ่ายรูปไหมคะ
แมน
โอ้โหคือโหดแท้ล่ะ
ตัวกล่องไอโฟนอ่ะ มัน
ขอโทษป้าเลยทำอย่างนั้นได้ยังไง
กล้องไอโฟนมันบ่สวยเอาจริง ๆกล้องกล้องไอโฟนอ่ะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายภาพสดอ่ะ
ขอโทษป้าก่อน
คือไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
สังเกตพี่พี่ FC จะบอกว่าทำไมไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงทำไมตัวเล็กๆ
เออ
แมนจ้ะกล่องมัน กล่องไอโฟนมันทำลายพวกหนู
มาได้เลยค่ะมื้อนี้ชมฟรีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ดีครับ
กล้องไอโฟนอ่ะชอบทำลายพวกเรา
ป๊าดสวยแล้ว